คนที่อยากได้รับความเป็นอินเตอร์ ความเป็นจีน แล้วก็อยากได้ Double Degree ฟังทางนี้นะคะ ตอนนี้ที่ประเทศจีนเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากเลย ก็คือว่าเหมือนกับว่าน้องๆเนี่ยสามารถเรียนในประเทศจีน แล้วก็ 4 ปีเรียนในประเทศจีนแล้วได้ Double Degree หรือว่าเรียน 2 ปีในจีน เรียน 2 ปีในประเทศอังกฤษหรืออเมริกาได้ 2 ดีกรีเหมือนกัน ซึ่งข้อดีเนี่ยก็คือว่าค่าเทอมเราเนี่ยจะไม่แพงเท่ากับเราไปเรียน 4 ปีที่อังกฤษอเมริกาเลย เพราะว่าที่อังกฤษอเมริกาเนี่ยค่าเทอมก็เป็นล้านเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเรียนที่ประเทศจีนเนี่ยค่าเทอมหลักแสน ข้อ2เนี่ยอยากจะบอกว่าเอกสารในการใช้สมัครอะค่ะ ถ้าเราอยากจะไปเรียนที่อังกฤษอเมริกาเนี่ย รายละเอียดเอกสารเนี่ยจะยากกว่าเยอะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเข้าแบบเป็น Double Degree อะค่ะ รายละเอียดเอกสารเนี่ยก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าไปได้รับคุณภาพการศึกษาระดับโลกค่ะ ข้อ 3 นะคะก็คือว่าเราจะได้เรียนกับนักเรียนจีนค่ะ ซึ่งนักเรียนจีนพวกนี้นะคะ เขาสอบเข้ามายากมากเพราะเขาสอบเป็น entrance เข้ามา เพราะฉะนั้นนักเรียนกลุ่มนี้นะคะเป็นนักเรียนที่เป็นเด็กดี เรียนเก่ง แล้วก็ครอบครัวมีฐานะทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับเขาได้ในอนาคต เพราะว่าก็อยู่ใกล้ๆกัน ทางไทยและจีนก็มีการทำธุรกิจร่วมกันอยู่แล้วนะคะ ข้อ 4 นะคะอยากจะบอกว่ามีทุนการศึกษาด้วยค่ะ ทุนการศึกษานะคะก็คือเขาก็จะดูว่านักเรียนเรียนดีก็สามารถให้ทุนได้ค่ะ แล้วตอนนี้มีที่ไหนบ้างนะคะที่ดังๆ แล้วก็ทำได้มีคุณภาพนะคะ ก็จะมีของซีอานเจาทงลิเวอร์พูลที่เขาทำร่วมกับอังกฤษนะคะ เป็นซีอานเจาทงกับ University of Liverpool ค่ะ แล้วก็ที่ 2 นะคะก็จะเป็นของเจ้อเจียงแล้วก็ UIUC นะคะ อันนี้ก็จะเน้นด้านวิศวกรรมโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ที่ 3 นะคะก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้เจ้าทงกับ U Michigan นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิศวกรรม แต่ว่านักเรียนสามารถเรียนเป็น pathway ได้ก็คือว่าเรียนจบ 4 ปี แล้วก็ไปต่อที่อเมริกาเป็น MBA เลยก็ได้ค่ะ ใช้เวลาแค่ปีเดียวก็ได้เลยนะคะ มหาลัยก็ดีๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีของ SBC นะคะ ที่เป็น Sino British College ที่ทำกับ USST เซี่ยงไฮ้นะคะ กับทาง 9 มหาวิทยาลัยของประเทศอังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นน้องๆ คนไหนนะคะ ที่อยากจะได้ความเป็นจีน ความเป็นอินเตอร์ อยากได้connection อยากจะได้รับคุณภาพการศึกษาที่ดีด้วยนะคะ ก็สามารถลองพิจารณา Double Degree ได้ค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถกดลิงก์ในโปรไฟล์มาปรึกษากันได้อย่าลืมกดไลค์แชร์ follow เราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย